ด้านหลังเป็นโบสถ์ฮะ ไม่ค่อยมีใครเดินมาอันนี้องค์พระเจดีย์นี่สร้าง วัดบางนมโคปี 2451 ด้วยเจดีย์เดิม แล้วก็สร้าง นะครับ สวย 2451 เป็นศิลปะรัตนโกสินทร์ ที่ผมมาแล้วผมชอบมากนะอยู่ตรงนี้ก็เลยวันนี้ก็เลยพามาเดินดูส่วนใหญ่คนเข้ามาก็จะกราบอยู่ด้านหน้าแล้วก็จะเงียบหายไป กลับไปเลย <laughs> ไม่ค่อยได้เดินมาดูโดยรอบว่าจริงๆแล้วมีเจดีย์สวยอยู่ด้านหลังนะครับ เจดีย์นี่งามมาก เป็น มุมของพระ น่าจะเป็นพระประจำวันเขียนว่าวัน พฤหัสวันพฤหัส ไม่ได้สังเกตดูว่ามีครบทุกวันหรือเปล่า นี่พระสมเด็จศรีเสมา <laughs> อันนี้วันศุกร์ก็น่าจะครบทุกวันนะฮะพฤหัสศุกร์ สวย เนี่ยพามาดู ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนเดินมานะฮะนี่เดินรอบนอกละเดี๋ยวจะพาเดินรอบใน รอบในนี่เป็นพระประจำวันเสาร์ งามอยู่นะฮะข้างบนนี่เป็นครุฑ แล้วมีรอยพระพุทธบาท มี รูปปูนปั้น อันนี้พระราหูเกิดวันพุธกลางคืน เริ่มจากวันอาทิตย์นะฮะ วันอาทิตย์เนี่ยก็มีคนเอาของมาตั้งไว้เยอะเหมือนกัน ไม่ได้ จัด วันจันทร์นะปางห้ามสมุทร นี่วันอังคารเป็นปางไสยา สวยนะครับของเดิมเป็นของเก่าที่ทำมางดงามเลยทีเดียว นี่เป็นประจำวันพุธ นะครับ ข้ามมาวันพฤหัสบดี ปางลำพึงวันศุกร์ แล้วก็กลับมาเจอวันเสาร์อีกทีหนึ่ง นะครับถ้าใครมา กราบหลวงปู่ปานวัดบางนมโคแล้วลองเดินกลับมาด้านหลังเนี่ยก็จะเจอเจดีย์สวย นะครับเป็นพระเจดีย์งดงามทีเดียวมาสักการะ ขอพรเป็นสิริมงคลกันได้นะครับเนี่ยก็เข้ามาจากทางเนี่ยเดินมาจากด้านข้างแล้วก็เดินเข้ามาจากที่ให้เช่าบูชาวัตถุมงคลเนี่ยแล้วก็เดินเข้ามา แล้วก็จะเจอพระเจดีย์องค์นี้นะฮะเดี๋ยว มีโอกาสก็จะพาไปชมอย่างอื่นอีก ครับวันนี้ก็ดีใจที่ได้พามาดู ที่ผมได้เห็นแล้วก็อยากให้คนอื่นได้เห็นเป็นงานประดับกระเบื้องนะฮะ ของเก่าศิลปะรัตนโกสินทร์นี่แหละครับแต่ว่างดงามอย่างหน้าตาพระนอนนี่ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวพระพุทธรูปแต่ละองค์นี้ก็มี เอกลักษณ์เฉพาะ ของสถานที่ฮะ นี่ก็มณฑปหลวงปู่ปานนะครับ ก็วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ